คุมกำเนิดเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์แบบนี้เนี่ยต้องทำด้วยไหมคะถ้าหากว่าเรากำลังรักษาโรคมะเร็งแบบนี้อยู่คะหรือว่าโอกาสที่จะตั้งครรภ์มันไม่มี
โรคมะเร็งบางอย่างเนี่ยต้องป้องกันนะคะ ต้องป้องกันการตั้งครรภ์ ซึ่งเมื่อกี้เราพูดถึงการสวมถุงยางอนามัยก็ใช้ได้ ต้องจะ จะ จะคุมกำเนิดต้องปรึกษาแพทย์นะคะ ในกรณีที่เป็นมะเร็ง เพราะถ้าเป็นมะเร็งของอวัยวะสืบพันธุ์สตรีนะคะ เต้านม รังไข่ มดลูก
อืม
อาจจะไวต่อฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ฉะนั้นการใช้ยาคุมกำเนิดนะคะ ชนิดฮอร์โมนสองตัวนี่อาจจะใช้ไม่ได้ ก็ต้องปรึกษา ปรึกษาแพทย์ดูนะคะ ว่าจะคุมกำเนิดวิธีใดค่ะ
ค่ะ
แต่ต้องระวังนะคะ เพราะเราเจอคนไข้ที่เป็นมะเร็งลำไส้นะคะ ก็ท้องนะคะ ซึ่งตอนนั้นโรคยังไม่หาย การท้องขณะที่เป็นมะเร็งนี่ก็จะค่อนข้างลำบากนะคะ
อืม
เพราะยาที่ให้อาจจะมีผลกับการตั้งครรภ์ และตัวเราก็อาจจะไม่แข็งแรงในช่วงตั้งครรภ์นะคะ ก็จะส่งผลให้คลอดก่อนกำหนด หรือมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆเข้ามาได้ สรุปว่าเป็นมะเร็งมีเพศสัมพันธ์ปรึกษาแพทย์ได้นะคะ ถึงการคุมกำเนิดค่ะ
อืมนะคะยังไงเสียเนี่ยพบแพทย์เป็นประจำอยู่แล้วปรึกษาคุณหมอได้ทุกเรื่องเลยนะคะบางคู่บางคนก็อาจจะมี sex กันแล้วช่วยให้กระชุ่มกระชื่นชุ่มชื่นหัวใจอะไรเป็นอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะคะหรือว่ายังไงถ้าหากมีข้อติดขัดก็ปรึกษากับคุณหมอได้เลยนะคะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ฝากกดไลก์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ